สวีเดนจ้า พี่น้องมาเบิ่งอากาศวันนี้ นี่พี่น้อง 0 องศา นี่ มีหมอกจ้ะ หิมะก็ละลายหน่อยๆ จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มีหมอก หมอกลง ถามว่า มาฟังเสียงนกพี่น้อง เมื่อวานนี่อากาศดีดี ฮ้อน แต่ว่ามื้อนี้หมอกลง ขี่รถไปนำถนนนี่ก็หมอกจ้ะ นกเขาสิฮ้องถามหาแดดติเนาะ คือเฮานี่ล่ะ หมอกลงแบบนี้ล่ะจ้ะ หิมะก็สะอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ไก่ฝรั่งขันก็มี ไก่มันคือบ่ขันเป็นภาษาฝรั่งเนาะ มาอยู่เมืองฝรั่ง <laughs> แม่ยายนางคือ มันก็ขันคือไก่ไทยอยู่เด้อล่ะ เอ๊ะ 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 ไปว่า คือบ่อันขันว่า ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> บัดแม่ยายนางคือได้เว้าภาษาใหม่อยู่นะซั่นเนาะ เว้าขำๆ พี่น้องเอ้ย หมอกจ้ะพี่น้อง หมอก นกกะฮ้อง ไก่กะขัน เอ้า เฮือนแม่ยายนางกะสะ สะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็ยังแบบว่าละลายบ่ทันหมดหิมะ อากาศแต่ละวันแต่ละวัน เบิ่งถังน้ำแม่ยายนาง ขี้แสน ขี้แสน ฮะ หยอก กินอิ่มแล้วหยอกกันเด้นั่นน่ะ นั่น ตัวหนึ่งก็โผล่ออกมานี่ กินอิ่มแล้วหยอกกัน นั่น นั่น เบิ่ง เบิ่ง สังเกตเบิ่งแมวสองตัว แมวแฝดพี่น้อง ก็พอได้เบิ่ง พอได้หายเหงาพี่น้อง เอา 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 เบิ่ง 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 เพิ่นจอบหมู่เพิ่น อีกตัวหนึ่งก็โผล่มาทางพี้ เบิ่ง จ๊ะเอ๋กันแล้ว เอา เอา พ้อกันแล้ว เอา เอา น่ะ แมวแฝด อ้ายกับน้อง หยอกกันดีดี อย่าไปหาจับนกแม่เด้อ ให้เทิงอาหารแมวเทิงอาหารนกนะ เป็นตาฮักบ่พี่น้อง เพิ่นหยอก ตื่นเช้ามานี่ก็มานั่งอยู่หน้าต่าง ขออาหารจ้ะพี่น้อง บ่ให้เข้าบ้านดอก เพราะว่า แมวที่เคยให้เข้าบ้านนี่มีตัวเดียว ก็ตายไปแล้ว พวกนี้นอนข้างนอก เขาก็อยู่ได้พี่น้อง โอ้ แม่ใหญ่นางก็เฮ็ดที่นอนให้อย่างดีพุ้นเด้ ลงทุนเอาผ้าห่มแบบหนาเด้มาคลุมให้ เขาก็อยู่ได้พี่น้อง ตอนนี้ฝนไม่ได้ตก หิมะกำลังละลาย เนี่ย ก็ละลายตลอด มันก็จะเป็น เนี่ย ละลายกลายเป็นน้ำ คลองน้ำก็น้ำไหลแล้วจ้ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่ง มื้อนี้มันมีหมอก ก็เปลี่ยนไปแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ได้ อากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็น ไปถนนนั้น แนมก็สิบ่เห็นทางพี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อัปเดตอากาศให้เบิ่งจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เดี๋ยวมันสิยาวเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณผู้มาติดตามและให้กำลังใจแม่ใหญ่นาง ขอบคุณและสวัสดีจ้า เบิ่ง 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 เอา มุมตา มุมตาฮักของ เบิ่งเพิ่นนั่งจอบอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเพิ่น เพิ่นบ่เห็นเขาเด้นั่นน่ะ น่ะ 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 นั่น เอา ไผสิเห็นไผก่อน เอา เอา จอบไป เอา เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว ไล่กันแล้ว แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ